ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาล บทที่ 50 ในเย็นของวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ทีนี้เมื่อลูกทั้งหลาย ได้ฟังธรรมที่พระองค์ทรงเมตตา ชี้ทางบอก ให้กับลูกทั้งหลายได้รู้ว่า เราจะต้องปฏิบัติในตัวของเรา ให้เห็นสวรรค์เห็นนิพพาน เกิดขึ้นมีอยู่ในตัวของเรา พัฒนาที่เรา ลูกจึงปรารถนา จะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ว่า มีธรรมใด หรือเหตุปัจจัยใดบ้างพระพุทธเจ้าค่ะ ที่จะเป็นสิ่ง ค้ำหนุนดวงจิตของเรา ให้สามารถ บรรลุธรรมได้ เป็นผู้หลุดพ้นทุกข์อย่างแท้จริงได้ นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนั้น ให้ลูกได้ฟัง และพิจารณาตาม ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ยถ้าอย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ และจงวางจิตวางใจให้เป็นกลางๆว่างๆความตั้งใจก็ตั้งใจแบบเป็นกลางๆว่างๆไม่จริงจัง จนตึงเกินไป ต้องฟังแบบสบายสบาย วางจิตวางใจเบาๆแล้วค่อยๆพิจารณาตาม ให้เห็นความเป็นจริง ดังเสียงธรรม ที่จะได้ยินได้ฟังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย สิ่งที่เป็นเหตุ สิ่งที่ จะเป็น สิ่งค้ำหนุนให้จิตทั้งหลาย ได้เข้าถึงการบรรลุธรรมนั้น ก็มีอยู่หลายสิ่ง หลายประการ แต่ว่าเราจะเริ่มต้น ฟังทีละประการแต่ละข้อ ตั้งแต่บทนี้ ไปเรื่อยๆจนกว่า จะครบหมดหมู่ ครบในข้อธรรมต่างๆที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ค้ำหนุนให้บุคคล ดวงจิต ได้เข้าถึงการบรรลุธรรม พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ซึ่งเหตุปัจจัยที่จะทำให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้บรรลุธรรม เข้าถึงพระนิพพานได้นั้น สิ่งแรกก็แน่นอนล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ว่าจะต้องเป็นการ สั่งสมบารมี10 ทัศ ให้เต็มเสียก่อน นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากลูก ถึงแม้ว่าการบำเพ็ญบารมี10 ทัศ จะไม่มากเท่ากับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่า เราก็จะต้องเติมเต็ม10 ทัศ ในรูปแบบของตัวเราเอง ตามน้ำหนักของดวงจิตของเรา ให้เต็ม ในถังเล็ก ของเรา พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นดวงจิตทั้งหลาย เมื่อปรารถนาที่จะบรรลุธรรม จะต้องมีเหตุปัจจัยสำคัญ ในสิ่งนี้ช่วยค้ำหนุน คือการได้บำเพ็ญบารมี10 ทัศ จนเต็มแล้ว ซึ่งในประการที่หนึ่งก็ได้แก่ การบำเพ็ญบารมี ด้วยทานบารมี ซึ่งการบำเพ็ญ ด้วยทานบารมีนั้น ก็จะต้องมีระดับ ตั้งแต่ขั้นต้น ขั้นกลางและขั้นปลาย จะต้องบำเพ็ญบารมีตัวนี้ ให้เต็มเสียก่อน โดยเริ่มต้นจากการ ทานสิ่งของเข้าของเครื่องใช้ปัจจัยสี่ภายนอก ทานไป ฝึกฝนการให้ทาน จากที่ก็อาจจะมีความ เสียดายบ้างเล็กน้อย ยึดติดกับสิ่งที่ทำบ้างเล็กน้อย แต่ก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆจน มีความยินดีในสิ่งที่ได้ทาน แล้วก็ มีความปิติยินดีใจ ในขณะที่ทำแล้วก็เป็นสุข ไม่ได้เกิดการยึดติดอะไร ทำแล้วก็แล้วไป จึงถือว่าใช้ได้ และต่อไปก็คือ มีเหตุให้ได้ทานมีเหตุให้ได้ทำทาน ก็ทำไปเรื่อยๆโดยไม่ได้คิดแล้วว่าจะมากจะน้อย จะต้องทำหรือไม่ทำ มีเหตุให้ทำก็ทำไปทำแล้วก็แล้วไป ไม่ได้ไป สนใจในสิ่งที่ทำด้วยซ้ำไป ทำจนเป็นนิสัย ทำจนเป็นเรื่องปกติ ทำไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรแล้ว คือ ทานแบบที่ว่าอยู่เหนือการให้ทานแล้วเช่นนั้นแหละลูก จึงจะใช้ได้ แล้วก็ควรที่จะ เริ่มที่จะทำทานภายในด้วยก็คือ การทานตัวตนของเรานี่ เสียสละตัวตนของเรา ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สาธารณประโยชน์ โดยที่ไม่ได้คำนึงนึกถึงตนเอง มีความเสียสละ มีการทำ ในสิ่งที่ดีที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม แม้ตนเองจะต้องเหนื่อย หรือได้รับผลกระทบบ้างก็ไม่เป็นไร ทำด้วยความยินดีพอใจ ทำแล้วก็มีความสุขจนทำแล้วก็สักแต่ว่าทำไป โดยที่ไม่ได้คิดว่า คือการทำหรือไม่ทำ ทำจนเป็นวิสัยทำจนเกิดเป็นเรื่องของปกติแก่เรา เสียสละตัวตนของเรานี้ บวชบำเพ็ญภาวนาศึกษาธรรม เสียสละความเป็นตัวเป็นตน ทิ้งไปจนหมด เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย คือการทานที่ยิ่งใหญ่ ทานด้วยการให้อภัยทาน ทานด้วยการ ทานสิ่งของเข้าของ ทานตัวทานตน มีอะไรก็เสียสละออกไปได้หมด โดยไม่มีอะไรต้องเป็นอะไร เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย จึงเรียกว่าบารมีทานนั้น ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ได้ดำเนินจนถึง ขั้นกลางแล้ว และได้ดำเนินจนถึง ขั้นปลายแล้วคือ เต็มแล้วในการสั่งสมบารมีทาน ทำไปจน ทำภายในทำภายนอกทำไปโดยไร้อัตตาตัวตน ไร้การยึดติดในสิ่งของเข้าของ สิ่งใดๆทั้งหมด พร้อมที่จะทานออกโดยไม่คิดว่าอะไรเป็นอะไรเช่นนั้นแหละลูก คือบารมีทานนั้น ได้เติมเต็มแล้ว ต่อไปทำในประการที่สอง คือการ รักษาศีล บารมีที่สองคือการ เริ่มต้นการรักษาศีล ตั้งแต่ เริ่มฝึกหัดรักษาศีล เริ่มมาที่ศีลห้า ฝึกฝนไป จากที่ศีลนั้นบกพร่องบ้าง ก็เริ่มเป็นศีลบริสุทธิ์ แล้วก็เข้าถึงการ เป็นสุขในการรักษาศีล แล้วก็ฝึกฝนเพิ่มเติมไป จนการรักษาศีลนั้น เราเห็นผลเห็นประโยชน์จากการรักษาศีล มากขึ้นและจิตของเรา ก็เลื่อนไปเป็นการรักษาศีล ที่มากกว่าเช่นศีลแปดเป็นต้น เริ่มมี ศีลอุโบสถ ในการบำเพ็ญปฏิบัติเข้ามา ค้ำหนุนจิตใจของเรา จนทำให้ ตัวของเรานี้อยู่ในกรอบของศีล ในรูปแบบที่ไม่ต้องท่องต้องจำศีลก็ได้ แต่จะไม่บกพร่องในศีล เพราะเป็นเรื่องปกติ ของการดำเนินชีวิตของเราอยู่แล้ว การทำผิดศีล จึงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเรานี้ อยู่ในกรอบของศีลโดยเป็น ชีวิตจิตใจเป็นวิสัยแห่งเราเสียแล้ว ไม่กล้าทำผิดทำบาปทำชั่ว ทำบกพร่องจากศีลอยู่แล้ว จนเรานี้ อยู่ในกรอบของศีลโดย อัตโนมัติ โดยเป็นระบบธรรมชาติของจิตไปแล้ว เช่นนี้แหละลูก จึงจะถือว่า บารมีของการรักษาศีลนั้น ได้เติมเต็มแล้ว ตั้งแต่ขั้นต้น ขั้นกลางและเบื้องปลาย ได้ทำจนสมบูรณ์แล้ว ต่อไปทำในประการที่สาม เราจะต้องบำเพ็ญบารมีด้วย เนกขัมมะบารมีคือการฝึกออกบวช ออกจากบ้านจากเรือน ไปบวชไปประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตน รักษาศีลแปด บวชเป็นอุบาสกอุบาสิกาบ้าง เป็นบางช่วง หรืออาจจะฝึก ออกบวชศึกษาธรรม ฝึกฝนไปจนเรานี้ มีการดำเนินชีวิตแบบนักบวช ได้อย่างเป็นปกติธรรมดา เราเข้าใจแล้ว ว่าการเป็นนักบวชนั้น มีชีวิต มีการดำเนินชีวิตในรูปแบบของนักบวชแบบไหน บารมีในเนกขัมมะบารมี จึงเติมเต็มแล้วเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องปลาย ได้มีได้สมบูรณ์แล้ว ในการออกบวช ต่อไป ทำในประการที่สี่ เราจะต้องบำเพ็ญบารมีด้วยปัญญาบารมี คือฝึกฝนปัญญาธรรมของเรา ให้ก่อเกิดขึ้น รู้ตื่นแตกฉานในธรรม ตั้งแต่ขั้นต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย ก็คือการบำเพ็ญจนเข้าถึง ปัญญาอันสว่างไสว รู้แจ้งเข้าใจธรรมอันละเอียดลึกซึ้ง จนถึงความหลุดพ้น ซึ่งเริ่มต้น อาจจะเริ่มด้วยการ รู้จักทำทานรักษาศีลภาวนาเล็กน้อย ตามการเริ่มฝึกมีปัญญารู้ตาม แล้วก็ท่ามกลางคือ เข้าใจวิธีที่ทำได้อย่างคล่องแคล่ว และพร้อมปฏิบัติต่อยอดขึ้นไป และจนถึง ขั้นปลายก็คือ การที่สามารถ เข้าใจเข้าถึงสภาวะแห่งพระนิพพาน คือความหลุดพ้นรู้แจ้งในกิเลสตัณหากรรมและกาย รู้แจ้งในจิต อย่างกระจ่างแจ้ง นี่ละลูก คือปัญญาบารมี ที่ได้เกิดขึ้นแล้ว ขั้นต้นขั้นกลางและขั้นปลาย ได้บำเพ็ญจนเต็มแล้ว ต่อไป ทำในประการที่ห้า ลูกทั้งหลาย ฝึกฝนความเพียร คือประพฤติปฏิบัติฝึกฝนด้วย วิริยะบารมีตั้งแต่เริ่มต้น ขั้นกลางและเบื้องปลาย โดยการที่มีความเพียร ที่จะตื่นเช้ามาตักบาตร ทำทานด้วยการทำความดีเล็กน้อย ตื่นเช้ามา สวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรม ตกเย็นมา ก็ประพฤติปฏิบัติฝึกฝน จนตนนั้นสามารถ ที่จะทำความเพียรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนตนนั้นสามารถ ได้เวลาในการบำเพ็ญปฏิบัติอย่างเต็มที่ และมีความตั้งใจทำความเพียร เพื่อชำระขัดเกลากิเลสตัณหาในใจของตน จนตนพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น จนทำความเพียรนั้นอยู่เป็นประจำอยู่จนเป็นปกติของจิต คือเป็นวิสัยแห่งตนแห่งจิตไปแล้ว ทำกับไม่ทำจึง ไม่ได้ต้องดูตรงนั้นแล้ว เพราะว่าเป็นปกติคือทำอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย จนจิตของเรานี้ มีการบำเพ็ญอยู่ตลอดเวลา และทำกิจ ของเราอยู่เป็นประจำคือการ มีสติรู้ตื่น รู้ทัน ตัวของเราอยู่เสมอ เพื่อที่จะ ประกอบความเพียรอยู่เสมอ ให้เราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนเป็นปกติเช่นนั้น เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย การบำเพ็ญบารมีด้วยวิริยะบารมีจึงเกิดขึ้นแล้ว ขั้นต้น ขั้นกลางและขั้นปลายก็ก่อเกิดขึ้นแล้ว เช่นนี้ล่ะลูก ต่อไปทำในประการที่หก คือลูกนั้นจะต้องฝึกฝน บำเพ็ญบารมีฝึกฝนตนด้วย ความอดทนบารมี ลูกนั้นจะต้องมีขันติบารมีลูก เริ่มแรกก็จะต้อง อดทนต่อการไม่ทำกรรมชั่ว และอดทนต่อการทำความดี ฝึกฝนไปฝึกฝนไปจน ความอดทนนั้นเป็นเรื่องปกติ จนลูกนั้น อยู่เหนือคำว่าทนแล้ว ไม่มีทนหรือไม่ทนแล้วเพราะทุกสิ่งก็แค่ดำเนินไปตามเหตุ ไม่ได้ทำอะไรด้วยความอดทน หรือไม่อดทน แต่เราทำไปตามเหตุ ของสภาวะที่ควรจะเป็นไปเพื่อให้ก่อให้เกิดประโยชน์ที่มากที่สุดเท่านั้น นั่นแหละลูก การบำเพ็ญบารมีด้วยขันติบารมีได้เติมเต็มแล้ว ขั้นต้นขั้นกลางและเบื้องปลาย เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่7ลูกทั้งหลายก็ควรจะบำเพ็ญปฏิบัติด้วย สัจจะบารมี ควรจะเป็นบุคคลผู้มีสัจจะ รักษาสัจจะของตน และบำเพ็ญบารมี จนตนนั้น ไม่จำเป็นต้องตั้งสัจจะอะไร แต่สามารถทำความดีหรือประกอบกิจต่างๆได้ตามที่ตนนั้นตั้งใจจะทำแล้วก็ทำได้มากกว่าที่คิดด้วยซ้ำไปในบางครั้ง แล้วก็ทำไปเฉยๆพัฒนาตนเองไปในทางที่ดีขึ้นได้อยู่เสมอ จนอยู่เหนือสัจจะบารมีแล้ว นั่นจึงถือว่า สัจจะบารมีของลูกนั้นได้เติมเต็มแล้ว ต่อไปทำในประการที่8ลูกนั้นจะต้องบำเพ็ญบารมี ด้วยอธิษฐานบารมี คือเมื่อได้ อธิษฐานสิ่งใดไว้แล้วจะต้องบำเพ็ญให้ได้ ดังที่ได้อธิษฐานไว้แล้วนั้น จนถึงจุดหนึ่ง ที่ลูกนั้น ไม่ได้มีอะไรที่ต้องอธิษฐานเพื่ออะไร เพียงแค่รู้เหตุว่าเป้าหมายที่ดีที่สุดคืออะไร เรานี้ปรารถนาสิ่งใด และเราก็ดำเนินไป สุดพละกำลังที่เราพอจะทำได้และทำจนถึง จุดที่เรานั้น ตั้งใจเอาไว้ เป้าหมายนั้นที่เราวางเอาไว้ หรือคิดเอาไว้ เราดำเนินไปดำเนินไป จนไม่ได้ต้องอธิษฐานอะไรเพื่ออะไรแล้วแต่ทำเหตุไปให้เกิดผลก็พอ จนอยู่เหนืออธิษฐานบารมีนั่นแหละลูก คือบารมีที่เกิดขึ้นแล้ว ด้วยอธิษฐานบารมีขั้นต้นขั้นกลางและเบื้องปลาย ได้เติมเต็มแล้ว ต่อไปทำในประการที่9ลูกนั้นก็ควรที่จะ ฝึกฝนตน ด้วยการบำเพ็ญบารมีด้วยเมตตาบารมี สั่งสมคุณงามความดีด้วยเมตตาบารมีไปเรื่อยๆจนลูกนั้น สามารถที่จะเมตตาได้อย่างพุทธะ คือเมตตาโดยการทรงอยู่ในอารมณ์พรหมวิหารสี่ คือสามารถ เมตตาอย่างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้เมตตารู้อุเบกขา นั่นละลูก ก็ถือว่าเมตตาของลูกได้เติมเต็มแล้ว คือไม่มากเกินไป และไม่น้อยเกินไป อยู่ในกรอบของความพอดี อะไรที่ควรจะช่วยก็ช่วยไปตามเหตุ อะไรที่ช่วยไม่ได้ ก็ปล่อยไปตามเหตุ เห็นทุกอย่างดำเนินไปตามเหตุนั่นแหละลูก แสดงว่า เมตตาบารมีของลูก ได้เติมเต็มแล้ว ต่อไปทำในประการที่10บารมีอุเบกขาบารมี ลูกจะต้องฝึกให้ลูกนั้น มีความรู้ตื่นรู้แจ้งเข้าใจตามสภาวะของความเป็นจริงในเรื่องกฎแห่งกรรมและกฎของความไม่เที่ยงแท้ ฝึกรู้จักเบรกในบางสิ่ง ที่ลูกนั้นไม่อาจฝืนกฎธรรมชาติได้ ลูกนั้นรู้จักเบรกในบางสิ่ง ที่จะเป็นการเบียดเบียนตนเอง ที่จะเป็นในสิ่งที่ อาจทำให้ความ หวังดีหรือปรารถนาดีนั้น กลายเป็นการเบียดเบียนผู้อื่น จึงฝึกจนจิตของลูกนั้น มีการวางใจเฉย กับทุกสิ่งเห็นทุกสิ่งเป็นธรรมดาตามระบบ ของกฎแห่งกรรมและกฎธรรมชาติ นั่นล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บารมีของลูกได้เติมเต็มแล้ว ด้วยอุเบกขาบารมีและจำเป็นอย่างยิ่งล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ว่าบุคคลผู้จะบรรลุธรรมได้ จะต้องบำเพ็ญบารมีทั้ง10ทัศนี้ให้เติมเต็มเสียก่อน ถึงแม้ว่า ของแต่ละดวงจิตอาจจะถังที่ใหญ่หรือถังที่น้อยต่างกันไป แต่ก็จะต้องเติมเต็มในแบบของตนเอง บางคนก็ต้องมี บารมี10ทัศนี้อย่างมากเลย เพื่อการสั่งสมคุณงามความดี ในการช่วยเหลือผู้อื่นด้วย บางคนก็มีขนาดกลางๆ บางคนก็มีแค่พอเอาตัวของเราออกจากทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แต่ทุกคนจำเป็นต้องบำเพ็ญบารมีทั้ง10ทัศนี้ให้เต็ม ให้เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น บำเพ็ญจนถึงท่ามกลางและเบื้องปลายคือเต็มด้วยบารมีทั้ง10ทัศนี้ จนมีคุณงามความดีทั้ง10ประการนี้ปรากฏขึ้นชัดเจนอยู่ในดวงจิตของเราอยู่เป็นนิจอยู่เป็นประจำเป็นปกติของจิตดวงนั้น เมื่อต้องทานบารมีก็ทานไปตามเหตุ ศีลก็มีเป็นปกติ เนกขัมมะบารมีก็มีอยู่เป็นปกติ คือการอยู่อย่างนักบวช ปัญญาบารมีก็มีอยู่เป็นปกติ วิริยะ ขันติสัจจะ อธิษฐานเมตตาอุเบกขา มีเป็นปกติอยู่ในดวงจิตดวงนั้น เมื่อถึงคราวที่จะต้องดึงตัวไหนขึ้นมาใช้ ก็ใช้ไปดำเนินไปตามเหตุ บารมีทั้ง10นี่แหละลูก จะเป็นกำลังสำคัญในการค้ำหนุนทำให้ดวงจิตทั้งหลายเข้าถึงการบรรลุธรรมหลุดพ้นได้ลูก
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจและพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าสิ่งที่จะเป็นเหตุในการค้ำหนุนทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงการบรรลุธรรมได้จะต้องเป็นการบำเพ็ญบารมี10 ทัศให้เต็ม แล้วเราจะมีกำลังในการที่จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงการบรรลุธรรมได้ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะสาธุ